สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นเรื่องของ ศาลค่ะ ศาลมีสี่ศาลหลักๆ คือหนึ่งเลยค่ะศาลรัฐธรรมนูญสองศาลยุติธรรมสามศาลปกครองแล้วก็สี่ศาลทหาร เอ่อ แล้วทนายความจะขึ้นศาลไหนเป็นหลักคะศาลยุติธรรมค่ะศาลยุติธรรมแบ่งเป็นชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาตามที่เราเรียนเนาะศาลชั้นต้นก็แบ่งเป็นศาลแพ่งศาลอาญาศาลจังหวัดศาลแขวงศาลพิเศษและศาลชำนาญพิเศษศาลพิเศษมีศาลเดียวคือศาลเยาวชนและครอบครัวส่วนศาลชำนาญพิเศษแบ่งเป็นศาลแรงงานศาลภาษีอากรศาลล้มละลายแล้วก็ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศศาลอุทธรณ์สมัยก่อนแบ่งเป็นศาลอุทธรณ์อุทธรณ์ภาคมีเก้าภาคแต่ปัจจุบันมีอุทธรณ์ชำนาญพิเศษเพราะว่าคดีที่เป็นชำนาญพิเศษสมัยก่อนมันเป็นอุทธรณ์ก้าวกระโดดไปศาลฎีกาถูกไหมแต่ในช่วงปีห้าเก้านะคะหนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามีการกำหนดศาล อุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษดังนั้นหลังหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทุกคดีจะต้องไปอุทธรณ์ชำนาญพิเศษถ้าเป็นคดีที่ขึ้นสู่ศาลพวกนี้นะคะศาลพิเศษต่างๆนะคะศาลพิเศษและศาลชำนาญพิเศษมีห้าอ่ามีห้าศาล นะคะส่วนสุดท้ายคือศาลฎีกา เนาะถ้าจบศาลฎีกาก็คือไม่มีแล้วนะ นะถ้าอยากได้ความยุติธรรมต้องศาลไคฟงแหละ นะแล้วศาลอื่นน่ะทนายขึ้นได้ไหมศาลรัฐธรรมนูญได้ค่ะศาลปกครองได้ไหมได้ค่ะศาลทหารได้ไหมได้ค่ะแต่โดยปกติเวลาเราทำอ่ะคดีเนาะเราจะขึ้นศาล ยุติธรรมมากกว่าเพราะเราจะดำเนินกระบวนพิจารณาแบบ คดีแพ่งหรือคดีอาญาเนี่ยมันจะเป็นไปตามกฎหมายที่เราเรียนมากกว่าถ้าเป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองศาลทหารเนี่ย โอเคมีทนายได้เหมือนกันนะคะสำหรับศาลทหารนะคะศาลรัฐธรรมนูญก็ได้นะคะมีทนายความแต่ศาลปกครองส่วนใหญ่เราจะไม่ใช้คำว่ามีทนายเราจะใช้เป็นผู้รับมอบอำนาจประมาณนี้เนาะดังนั้นในเรื่องของศาลค่ะเราดูตารางที่แพมใส่ไว้ในเอกสารได้เนาะโอเค อันเนี้ยเป็นเบสิกพื้นฐานปกติของเรื่องของศาลเนาะก็ประดับเป็นความรู้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของบทที่หนึ่งหวังว่าดูครบทุกคลิปแล้วนะคะในบทที่หนึ่งจะทำให้คุณมีความรู้มากขึ้นนะคะตรงไหนสงสัยนะยกหูโทรศัพท์โทรหาแพมได้นะหรือทักในเพจ Facebook นะคะทนายพราวรวีถามได้นะคะสำหรับนักเรียนนะคะเรียนไม่จำกัดจำนวนไม่จำกัดเวลานะคะสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะได้สาระความรู้เกี่ยวกับ ศาลที่มีสี่ศาลในประเทศไทยนะคะก็ประมาณนี้นะคลิปถัดไปจะเป็นบทที่สองแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ